วันนี้ผมพามา visit ที่ The Warehouse ตลาดน้อย วันนี้เนี่ยเขามีงานชื่อว่า G.O.A.T JAM Greatest of All Time Jam ความหมายของงานเนี่ยผมว่าน่าจะเกี่ยวกับว่าเฮ้ยรวมคนที่เป็นแบบคนเจ๋งๆ ที่อยู่ใน culture ที่มารวมตัวกันแล้วเขาก็มี exhibition จัดเยอะแยะมากมายเต็มหมดเลยครับ เอางี้แล้วกัน ไปครับไปดูข้างในนี่ก็เป็นจุด main backdrop ของงานเอาไว้เขาไว้ถ่ายรูปใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วผมสามารถเข้าไปถ่ายได้ไหม ชยังไม่มีท่า act ได้นะได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
โอเคอ่ะงั้น
มาครับพร้อมครับพี่
ดูแล้วดูรูป
ได้อยู่ครับได้อยู่
นี่นะครับอีกหนึ่ง spot นะครับเป็น spot ที่ศิลปินเนี่ยกำลัง paint อยู่นะครับกำลังพ่นกราฟฟิตี้อยู่ซึ่งอันนี้เราจะไม่เข้าไปกวนเขานะฮะทำอะไรอันนี้คือทำอะไรอยู่ คุณเอาลำโพงของเขาดีๆ คุณมาพ่นอะไรทำไมอย่างนี้คือ
เขาอะเอามาให้เราดีๆนี่แหละ
อ๋อแต่เป็นคอนเซปต์
แล้วเราใช่
ฝากตัวหน่อยฮะว่าคุณติดตามคุณได้ที่ไหนบ้างฮะ
ได้ครับทาง IG Young Pray นะครับ YOUNGPRAY นะฮะ
นี่ยังเพลนะฮะนี่ฟริกโชว์ใช่ไหมฮะเย็ดแค่ผมติดตามเขาอยู่ว่าฟริกโชว์ฟริกครับอันนี้ฟริกดีไซน์ตรงนี้เสร็จยัง
ครับผม ใช่เอายังครับทำเรื่อยๆครับ
อ่ะโอเคอันนี้คือเขาก็เป็นโซนที่เขาให้ปล่อยของนะฮะตรงนี้ก็มีดีเจเล่นอยู่นี่พี่เก่งขอคุยด้วยแป๊บนึงพี่เก่งมาทำอะไรอ่ะ
สเก็ตครับ
มาสเก็ตเหรอครับพี่เก่งมาเล่นสเก็ตที่นี่ทำไมพี่
เล่นสเก็ตที่นี่ทำไมก็ต้อง represent ความเป็น street style ครับ ความแบบความ cool ของ skate culture
ขอบคุณครับพี่เก่งครับงานตอนนี้งานไม่ได้มีอยู่ชั้นเดียวนะฮะเจอพี่นัทพี่นัทสวัสดีครับพี่นัทครับอยู่นี่ก่อนพี่นัทก่อนคำถามคือเราจะขึ้นไปข้างบนมีอะไรบ้างครับข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีเวิร์กช็อปของตุนเล็กซ์แล้วก็109 ค่ะ
พี่ตุลน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ตุลมาทำอะไรวันนี้
ตุนมาเวิร์กช็อปทำอะไรสกรีนกระเป๋า
วาดเหรอ อ๋อ
แล้วก็มีแบบairbrush นิดหน่อย
นี่คนนี้เป็นเจ้าของพื้นที่
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณครับพี่นัทครับเดี๋ยวเจอข้างบนให้เขาให้เราทำเป็นเหมือนลังสำหรับใส่แผ่นเสียงใช่ไหมนี่ผมสามารถหยิบตรงนี้มาทำได้เลยป่ะฮะได้เลยนะโอเค
ไม่ใช่
front left หูจับอ๋อนี่หูจับ เสียบนี่เข้าไปเลยซับทำอะไรครับกินนี่ต้องทำอะไร stencil signature เขา ไม่เป็นไรฮะเรียบร้อยแล้วฮะนี่ไงจบละ It's fucking stencil. It's so easy. Everyone can do this. ถ้าพี่ตุลไม่พ่นให้เราในวันนี้นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็จะโผล่ไปที่ร้านพี่ตุลนะฮะแล้วให้พี่ตุลพ่นให้นะฮะนี่งานเขาโหดมากนะครับการจะได้งานจากพี่ตุลนี่ทุกวันนี้ไม่ง่ายแล้วนะเพราะพี่ตุลเขามีงานจัดแสดงเยอะแยะมากมายนะครับอยากได้งานพี่ตุลเนี่ยต้องไปที่แกลเลอรี่เท่านั้นนะครับเรียบร้อย นี่โชว์พี่ตุลนี่ฮะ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  น่ารัก พี่ส่งพลังให้กินอยู่ พี่ลองทำ ให้พี่ทำเองมาทำ นี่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 อุ้ย ทำอะไรอ่ะ
ทำงานครับ
งานอะไรอ่ะวันนี้ตรงนี้คือทำอะไรเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นบูธที่ถ่ายเอาไว้ทำโพลารอยด์ครับผม
โพลารอยด์
ใช่ครับ
คือรูปโพลารอยด์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ จะเป็นแบบรูปฟิล์มใสๆ ข้างในจะใสๆนิดนึงครับ ผมถ่ายเสร็จปุ๊บรอรับได้เลยครับ ตรงนี้
ประมาณกี่ชั่วโมงฮะ
2-3 นาทีครับ
แต่กล้องเราต้องกินเครื่องดื่มชูกำลังในการถ่าย แต่พี่สัญญาว่าพี่จะทำให้เราไม่เหนื่อย
Yes ครึ่งตัวก่อนพี่ หนึ่งสองสาม ดีหนึ่งสอง ดีพี่ดูพี่ดูเท่นะ
เออนี่มันต้องอย่างนี้
เอ อต้องอย่างงี้
นี่มันต้องออกมาปุ๊บวิวไม่ได้อย่างนี้ ตรงนี้คืออะไรในงาน รู้เข้าแม่งเย็นมากเลย มันคืออะไรครับตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะคอนเสิร์ตเหรอ
คอนเสิร์ตครับ
วงแอนนาลินแล้วก็ Whisper ค่ะ
อ๋อวอนอารินอารินสาย nu metal
ใช่
hardcore hardcore หน่อย
ใช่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 
แล้วก็ Whisper
ใช่ค่ะ
แชทเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันตรงนี้เหรอ
ใช่
อีกหนึ่งจุดนะฮะ ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ นั่นคือ food นี่ฮะ เชฟของเรานะฮะกำลัง smoke กำลัง burn อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เป็นไส้กรอกไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อใช่ไหมมีทั้ง มีหมูลมควัน แล้วมีเนื้อไหมมีเนื้อไหม
เนื้อไม่มีครับวันนี้
ไม่มีเหรอเราจะไฮยังไงวันนี้เราก็
ลงมาแล้ว
อ๋อโลมาแล้วโอเค มีเจอใครที่คิดว่าคนดูเราจะแบบพอจำเขาได้ไหมมีไหมมีไหม
แก๊งที่ทำเพลง hardcore
อนาลิน
Whisper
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 Whisper มากินไส้กรอกพี่แล้ว
มา ทั้งวงเลยมาทั้งวงเลย
นี่ Whisper โดนไส้กรอกพี่โมแล้วครับผมสุดยอด
มาได้กินเฉยๆกิน
อ๋อกินก็หมายถึงว่ามาโดนมากินโดนใจกินไปแล้ว
ใช่
แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาให้พักผ่อนนะฮะ ไม่ว่าจะอะไรมากมายเราไปขอน้ำเปล่าเขาหน่อยดีกว่า ขอบคุณมากครับ พี่มีควงได้ด้วยเหรอ อ๋อตกใจด้วยมีท่าควงกับ2ขวดนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพกีฬามันๆ ภาพเกือบทั้งหมดแล้วกัน ภาพเกือบทั้งหมดนะครับของงาน G.O.A.T JAM ของเรานะครับไหว้แล้วฮะ ถ้าเกิดมีงานอื่นชวนเราไปก็ชวนเรามาได้ครับ เราพร้อมไปเสมอครับ เจอกันจ้า